สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับยิวรีวิวแอปอีกแล้วนะคะ วันนี้ยิวก็จะพามาดูนะคะว่าทำไมแอปพลิเคชันเป๋าตังถึงกดใช้สิทธิ์ยืนยันโครงการเราชนะยังไม่ได้นะคะ เพื่อนๆถามมาหลายคนนะ แต่เราไปดูกันเลยว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ขั้นแรกก็เข้าแอปเป๋าตังเลยค่ะ เดี๋ยวปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะยิวจะใช้อินเทอร์เน็ตส่วนตัวนะคะ ใส่รหัสที่เราเคยตั้งไว้ได้เลยค่ะ เข้าไปใน G Wallet นะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมว่ายังไงมันก็ยังไม่ขึ้นเนาะ ทุกทีมันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะ แถบตรงนี้ข้างบนเป็นโครงการเราชนะนะคะ แล้วก็กดให้เราเนี่ยใช้สิทธิ์นะคะ หรือว่ายืนยันตัวตนนั่นเอง อย่างแรกเลยเพื่อนๆเข้ามาดูตรงฟันเฟืองตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมว่าเวอร์ชันที่เพื่อนๆใช้เนี่ยยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆไปที่ Play Store ค่ะ เขียนว่าเป๋าตังนะคะ เห็นไหมว่ามันจะมีตัวอัปเดตอยู่ ให้เพื่อนๆกดอัปเดตไปเลยค่ะ แล้วก็รอการดำเนินการสักครู่นะคะ เมื่อโหลดเสร็จก็รอการติดตั้งค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จนะคะ ให้เรากดเปิดค่ะ มันก็จะให้เรากดถัดไปนะคะ แล้วก็ใส่พินเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ ลักษณะหน้าตาแอปเนี่ยจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปตรง G Wallet นะคะ จะเป็นสีที่แตกต่างจากเก่านะคะ รวมไปถึงแอปอื่นๆด้วย เพื่อนๆกดเข้าไปเลย เห็นไหมว่ามีขึ้นแล้ว ให้เพื่อนๆกดใช้สิทธิ์เลยนะคะ แล้วก็กดยอมรับยืนยันตัวตน เขาก็จะให้ตัวเองใส่รหัส ใส่จังหวัดนะคะ ให้ตัวเองกดจังหวัดไปเลย ถัดไปยืนยันตัวตน ไม่สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลานี้ สิทธิ์โครงการเราชนะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 18 นะคะ เราก็รอวันที่ 18 แค่นั้นเอง แค่เรามากดยืนยันตัวตนนะคะเพื่อนๆ แค่นี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้เราชนะ รับเงินนะคะ 7,000 บาทต่อคนแล้ว แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย